รู้หรือไม่ ยิ่งสภาพแวดล้อมดี วัวก็ยิ่งผลิตนมวัวคุณภาพดีมากขึ้นตามไปด้วย และถ้าน้ำนมดี พอนำมาผลิตเป็นเนย ครีม หรือชีส ก็ยิ่งอร่อยเข้มข้น อย่างแบรนด์ Paysan Breton ที่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจากแคว้นบริตานีประเทศฝรั่งเศส จุดเด่นของเขาอยู่ที่การเลี้ยงโคนมในฟาร์มแบบดั้งเดิม ด้วยสภาพแวดล้อมที่ดีเยี่ยม และการดูแลตามธรรมชาติ ความลับอยู่ที่หญ้าคุณภาพดีของแคว้นบริตานี ซึ่งเขียวสดรสชาติดีและปลอดสารเคมี พอวัวได้หญ้าดีๆ น้ำนมที่ได้ก็จะมีรสชาติกลมกล่อมตามธรรมชาติ และมีคุณค่าทางอาหารสูง เป็นพื้นฐานของผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Paysan Breton เช่น Paysan Breton Brie Cheese ชีสสัญชาติฝรั่งเศสที่ทำจากน้ำนมวัวพาสเจอไรส์บ่มนานอย่างน้อย 4 สัปดาห์ รสชาติละมุนนุ่มละลายในปาก Paysan Breton Camembert ชีสหอมกลิ่นนมอ่อนๆแบบ creamy มีความละมุนในปาก นำเข้าอบให้พอละลาย เสิร์ฟกับขนมปังบาเก็ตอุ่นๆ แอปเปิลหรือไวน์ขาวสักแก้ว ส่วนเนย Paysan Breton ก็มีทั้งแบบเนยจืดและเนยเค็ม ผ่านกระบวนการตีเนยแบบดั้งเดิม จนได้เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มละมุนลิ้น ได้กลิ่นอายของฝรั่งเศสแบบเต็มๆ เนยเค็มเพิ่มรสชาติด้วยเกลือเกลือลันเด หรือนัวมิวเทีย ที่ให้รสชาติกลมกล่อมพร้อมเนื้อสัมผัสกรุบเบาๆ เติมเสน่ห์ให้กับทุกเมนู นอกจากชีสและเนย Paysan Breton ก็มีผลิตภัณฑ์คุณภาพอื่นๆ อีกมากมาย สัมผัสรสชาติจากฝรั่งเศสแท้ๆ กับผลิตภัณฑ์ Paysan Breton ได้ที่ Tops เท่านั้น